สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox อยู่ในแมป a dusty trip นะครับผม เราก็ไปผจญภัยกลางทะเลทรายเหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้เราก็จะมา solo play เหมือนเดิมนะครับผม แน่นอนว่าเราก็ต้องเลือกด่าน Desert นะครับผม ก็คือด่านทะเลทรายนะครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านของเรานะครับผม ที่มี เอ เค สีทองที่ต้องใช้ game pass นะครับผม ล้อสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ใส่ด้านด้านข้างหน้านี้เลย ด้านซ้าย เอากดดิ กด F เออ นั่นแหละ สวยงามมากครับ เออ ต่อไปก็ Engine โอ้โห Engine ไม่ไม่อยากพูดถึงเลยนะไหมเนี่ย Engine แบบนี้แบบยุคสมัยไหนวะเนี่ย ยุคแบบสมัยที่แปดสิบหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ดูเครื่องยนต์ดิ เก่ากึกมาก เครื่องยนต์นี้ก็โคตรช้ามาก ขับไปแบบมันชักช้าไงไม่รู้อะแบบ แบบเหมือนเหมือนรถเต่าอะ เครื่องยนต์แบบเต่าเต่าอะ เก็ตไหมท่านผู้ชม เออ นั่นแหละ เราก็เดินทางกันเลย ผมรถคันนี้ ผมว่ามันมันวิ่งไม่ได้ไกลหรอกอะ ผมแค่ขับรถแค่สี่สิบก็พอนะ เพราะว่ารถคันนี้มัน มันวิ่งเร็วไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับผม มันไม่ใช่รถแบบในปัจจุบันนะ จะพูดไงดี รถมันสมัยก่อนอ่ะ มัน มันเครื่องยนต์มันช้ามากเลยนะ กว่าจะติดนะโคตรอีกนาน แล้วก็คือเอาง่ายคือตามเวลา ต่อให้เราแบบมีรถเก่าก็ก็วิ่งช้าใช่ปะล่ะ ไม่เหมือนรถในปัจจุบันนี้แบบวิ่งวิ่งโคตรเร็วอะ แล้วคันนี้ก็เก่ากึกเหมือนกันนะเอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ พูดถึงไหนแล้วนะ ก็คือรถนี้แบบว่ามันรถยุคเก่าอ่ะ ก็ต้องทำใจหน่อยแหละ เพราะว่าเพราะว่ามันวิ่งช้า วิ่งมากไม่ได้นะ เพราะว่ารถ รถคันนี้มันเครื่องยนต์มันมันร้อนง่ายมาก แป๊บเดียวมันก็ร้อนแล้วอ่ะ ก็ค่อยๆขับนะครับผม โอเค เราก็เจอบ้านนะครับ เจอบ้านใครไม่รู้ โอ้ สวัสดี คุณเป็นใครนี่ อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดบั๊กโอ้ยติดบั๊กติดบั๊กติดบั๊กเฮ้ย What the f เกมบั๊ก What the f โอ้โห แกงแบงเลย ไอ้นี่นี่ มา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  เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ อือหือ เมื่อกี้นี้ไม่นับนะ เกมเร็วไม่นับนะครับ ท่านผู้ชม ย้ำ ย้ำอีกทีนะ เกมเร็วไม่นับ จำเอาไว้ ปะ เสร็จแล้ว อืม เอาแหละ ในที่สุดรถเราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยกเว้นประตูรถนะ ผมไม่ประกอบหรอก เหตุผลแค่อย่างเดียว เกะกะ แล้วก็กันรถไล่ นี่ เอากดดิ เอากดดิ เอาจะเด้งทำไมนี่ โอ้ ให้ ถ้าอยากจะโดดขึ้นนะ ให้เป็นที่เป็นเวลาหน่อยนะ เข้าใจไหม ไอ้ที่คันโยกกันไหลเนี่ย เฮ้ย ผมลืมไปว่ารถคันนี้มันวิ่งเร็วไม่ได้ ลืมลืมลืม ลืม มันไม่ใช่รถสปอร์ต มันไม่ใช่รถ Lamborghini ไม่ใช่รถ รถอะไรนะ รถ Ferrari ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ อาร์ ที ไม่ใช่ จี ที อาร์ เออ เออ มันจะ เอ็น ที อาร์ อะไร <laughs> ไม่น่าใช่แล้วแหละ พูดไปเรื่อยเลย แสดงว่าเราดูเยอะ ไม่หรอก มีคนมายัดเยียด แค่นั้นแหละ ก็เลยจำสับสนไปหมด ทำไมผมตอนเวลาอัดคลิปทีไรแบบว่า มันต้องเจอไอ้พวกนี้ทุกทีเลยวะเนี่ย ตอนเวลาผมอัดคลิปใช่ไหม พอผมไม่อัดใช่ไหม มันก็ไม่มีไอ้พวกนี้ พอผมอัดคลิปปุ๊บ มันมีพวกนี้มาทันทีเลยเนี่ย เฮ้ย ไม่เข้าใจเกมนี้จริงๆเลย มันเหมือนเกมมาแกล้งผมอะยังไงไม่รู้อะ ตอนเวลาผมไม่อัด มันก็ มันก็ไม่ มันก็ไม่มีพวกนี้ พอแบบอัดปุ๊บ อืม ไม่ต้องพูด ก็ตายละ อืม หน้าผี อืม คอพับไปเลย โอเค เรียบร้อย เอาไปด้วย เดี๋ยวเผื่อ เอาไว้สำรองแล้วกัน อืม พวกนี้กินไปเลย นี่ สเนเกอร์ เฮ้ย เดี๋ยว เอา เอา อันนี้ก็น้ำมันเครื่องเหมือนกัน โอ้ย เอา เอา เฮ้ย หม้อน้ำ โอ้โห ปบแล้ว เอา หม้อน้ำ หม้อน้ำติดปลั๊ก โอ้ ตายแล้ว โอ้โห เยี่ยมเลย แล้วจะดึงออกมายังไงวะเนี่ย ออกไปดิ โอ้โห ออกไปได้อีก โอ้โห สภาพ ดู มีหม้อน้ำ แต่กลับใช้งานไม่ได้ ติดบั๊ก เกมดี โอ้โห ให้ตายเถอะ ดูดูดู ดู ดูมันสั่น ดูมัน และเราก็ไป ข้างหน้าเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็มืดแล้ว อืมเฮ้ยเหี้ย อะไรวะ เมื่อกี้นี้อะไรวะ อุกกาบาต ตกใจหมด เอาเอาเฮ้ยอย่าบอกนะว่า โอ้รถ ไอเวนเอ้ยอุกกาบาตฝากไว้ก่อนเถอะ เฮ้ยรถรถยังไม่พังใช่ไหม ไอเวนเอ้ยจะซวยได้โล่อะไรขนาดนี้วะเนี่ยถามจริงเหอะเกมเนี่ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้โห ไม่รู้จะพูดสรรหา พูดยังไงดีวะเนี่ยเอ้ยเจอช็อป โอเคเบรกก่อนเบรกเบรกเอียดเอียด โอเค มาถึงแล้ว ไม่ได้หรอโอเค กระชากลง เหรียญแค่เนี้ย โอ้โห อูซี่อยากได้มาก อยากได้อูซี่เท่าไหร่วะ อูซี่เท่าไหร่ครับลุง โคตรแพงอูซี่แพงจังวะ โอ้ลุงขี้โกงไปแล้ว เฮ้ย ข้างหน้าข้างหน้าอะไรอะ เบรก เอียดแป๊บ เบรกโอเค เฮ้ย รถฮัมวี่เหรอ รถของทหารนี่ เฮ้ย คุณ คุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ฮัลโหล เขาตายแล้ว เขาไม่เขาไม่หายใจแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้โหสภาพ พังหมดเลย แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่นะ Mutants Data Glass ใครวะ Glass คืออะไรอ่ะ ทำอะไรได้มั่งอ่ะ iPad ทำอะไรไม่ได้เลย เกิดอะไรขึ้น ว่ามันไม่ใช่มีแค่ พวกทหารนะต้องมีพวกโจรแน่ๆเลย ก็เลยรถสภาพมันเป็นอย่างนั้นอะรถมันพังไปเลยอะ น่าจะเกิดการระเบิด นั่นแหละ อาจจะโดนตามไล่ล่าก็ได้นะ ก็เลยรถพวกนี้เป็นสภาพก็คงเป็นอย่างนั้น โอ้ไม่ไป เฮ้ย <laughs> ตรงปั๊มใหญ่ ต้องเตรียมของไปแล้วแหละ หนึ่ง เบรก เราค่อยๆไปแล้วกันโหตัวจะมีไซส์บิ๊กเบิ้มทั้งนั้นเลย มีตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เอ้ยนั่นมันนั่นมันตัวอะไรนะ ปืนนี้แรงยากมากอ่ะ อืมยากจริงขึ้นฟ้าด้วย โอ้ยโอ้ยไฟไฟร้อนร้อน ยิง โอ้ยร้อนร้อน ยิงให้ตายสิวะเฮ้ย มาแล้ว โอ้ไม่ตายเลยอะ ไม่ตายเลยล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยไม่ตายเลยยิงตั้งหลายนัดแล้วนะ โอ้ยถ่ายทิ้งปืนไป ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยไม่ตายเลยอ่ะ โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย ไม่ตายเลย วิ่งไปที่รถทันไหมทันไหม ต้องวิ่งวิ่งให้ทันอ่ะ เราต้องสละสละมันให้หลุดให้ได้อ่ะ ไปเร็วไปเร็ว ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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  เฮ้ย มีตัว มีตัวที่สู้ไม่ได้ด้วยอ่ะ โอ้ปืนพก ไม่ดีเลย เฮ้ยเหี้ย เหลือแค่สองนัดเอง โอ้ยมีปืนมั้งไหม ขอแค่ปืนนะเฮ้ย โอ้ยมีเลย สวย โอเค มีอะไรมั่งเนี่ย โอ้โหไม่มีอะไรเลย มีแต่มีแต่ขนม มีแต่กล้วย มีเอนจินที่เรามีแล้ว มีโดนัท มีถังไม่ใช่อันนี้มันกลวย ปืน โอ้นี่ไง อู้ รอตายแล้ว มีมีปืนก็โอเคแล้วอุ่นใจแล้ว เก็บ เอาไว้ โอเค อืม มีน้ำมัน มี มีล้อรถ ทำไง อุ้ย เหมือนว่าเราต้องรีบเพ่นแล้วแหละ วิ่ง วิ่งด่วนวิ่งด่วนวิ่งด่วน ไปแล้วอยู่อยู่ไม่ได้แล้วไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ลาก่อยพวกโง่ซอมบี้โง่โง่ไปละ อยู่ไม่ได้นะเว้ย มันมีตัวซอมบี้ตัวหนึ่งที่มันโคตรถึกมากเลยผมแบบฆ่าไม่ตายเลยอะ มันคือซอมบี้อะไรอะ โอ้โหมันปลาโมโลทอฟไม่ใช่มันปลาถัง แล้วก็ปลาล้อยาง เอ้ยอะไรอ่ะไปกันเบรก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  เบรกเอ็ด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  มีอะไรมั่ง โอ้โอ้ ต้องปล้นอีกแล้ว ชอบปล้น อันนี้ใช่ไหม งั้นเก็บกัน เก็บกัน เฮ้ยพวกโจร พวกไอ้พวกโจร โจรชั่วสารเลวยำเท้า อุ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย โอ้โหกลิ่นเต่าเหม็น แหละ แหละ เหม็นชิบหาย ได้อาบน้ำบ้างไหมเนี่ย อาบน้ำครั้งอาบน้ำครั้งสุดท้ายที่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหหัดอาบน้ำซะมั่งนะเหม็นหึ่งหึง ก็ไม่แปลกใจเลยทำไมเองอยู่คนเดียวอ่ะ ก็ก็เองทำตัวไม่สะอาดอ่ะเขาเขาเลยไม่คบนายไงนายก็เลยอยู่คนเดียวมาตลอด ที่นี่มันกลางทะเลทรายไม่ใช่เหรอวะ มันก็ไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วแหละมีแต่ซอมบี้ โอ๊ยยังมีอันนึง หวังว่าจะไม่ติดนะเฮ้ยอันนี้ไม่ติด โอเคโอเค มันไอไออันเมื่อกี้นี้มันเป็น <laughs> มันโดนแม่เหล็กดูดได้ไงวะแบบผมแบบไม่สามารถหยิบได้เลย มีแต่ระเบิด โอ้โห เอาไปทำอะไรเยอะแยะวะเนี่ย ไป ไปก่อสงครามหรือไงวะเนี่ยระเบิดโคตรเยอะเลยเนี่ย ไม่รู้ผมโชคชะตาของผมแบบเป็นอะไรกับระเบิดมากไหมเนี่ยมันเจอบ่อยๆจังเลยเนี่ย เจอแบบไม่นับถ้วนอะเอาจริงๆ โอเคเอาไปด้วย เอาไปบึ้มบ้านแล้วกัน บึ้มบ้านคนนี่แหละถ้าใครไม่กดติดตามช่องผมนะครับผมผมจะเอาระเบิดอันนี้ไประเบิดบ้านคุณนะครับผม หยอกหยอกหยอก โอ้ปิดแล้วแต่ลืมปิดฝา เฮ้ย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 พายุเฮ้ยทอร์นาโดไม่เอา ไม่เอาทอร์นาโด วิ่งเร็วไม่เอาทอร์นาโด ไม่ไม่ไม่เอาทอร์นาโดไม่เอา ไปไม่เอาไม่เอาทอร์นาโด วิ่งไปไม่อยู่เร็วอยู่ไม่ได้แล้วทอร์นาโด แรงโพดโพดไม่เอาแล้ว โอ้ยทำไมมีแต่ไซบิ๊กเบิ้มกันทั้งนั้นเลยมั้ยเนี่ย ช่างมันเถอะ เจอรถฮัมวี่อีกแล้วอะ จุดนี้ทำไมมันมีคนแบบจุดนี้ทำไมแบบว่า มันมี รถพังตรงนี้บ่อยมากเลยอะเนี่ย เจอคันหนึ่งแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นสองสามคันแล้ว น่าจะเกิดการปะทะกัน ระหว่างฝั่ง ตำรวจแล้วก็ โจรนะครับผม อะไรอย่างเงี้ย ข้างหน้าอะไรอะ สะพานเหรอ ไอ้ตรงนี้ผมไม่เคยผ่านเลยเนี่ย มาจุดนี้ได้ถือว่าก็เก่งระดับหนึ่งแล้วนะอุ้ยมีถังน้ำมันด้วย เบรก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  รอบนี้เราต้องค่อยๆไปนะเพราะว่า มันถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ไอ้ถังถังแก๊สมาด่วนเลย ผมรู้ทางละ ตอนนี้ปวดฉี่มากเลยอะ โอเคเต็มถังแล้วปิดฝา แล้วก็ไปต่อ เราต้องผ่านสะพานนี้ให้ได้ สะพานมรณะ ไปข้างหน้า ข้างหน้า โอเค ผ่านแล้ว โอเค เย้ เฮ้ย ครั้งแรก ผ่านแล้ว อู้ เฮ้ย ครั้งแรกมากอะ ในชีวิตอะ อะไรวะเนี่ย ใครอะ เฮ้ย รถ รถ ไปก่อน ไปก่อน ก่อน โอเค ผมก็ผ่านสะพานนี้แล้ว และ โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็ผ่านสะพานนี้เป็นครั้งแรกมากเลย สะพานมรณะนะครับผม โอเคนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผม บ๊ายบาย